จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาเปิดเผยว่า มีดาราสาว100 ล้านสั่งซื้อไซยาไนด์เมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา เตรียมเรียกเข้ามาสอบสวนในวันที่ 8 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ โดยทางคุณแม่ของสาวไอซ์ ปรีชญา ก็ได้ออกมายอมรับว่าเป็นสาวไอซ์เอง ล่าสุดทางด้านไอซ์ ปรีชญาและคุณแม่ ได้จูงมือกันไปให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส ถึงกรณีนี้ พร้อมทั้งนำหลักฐานการซื้อและลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ ไอซ์ ปรีชญากล่าวว่า มีความคิดเรื่องจะกำจัดสัตว์เลื้อยคลานที่เข้ามารบกวนในบริเวณบ้าน และลองมาหลายวิธีแล้ว เลยลอง search Google สั่งซื้อไซยาไนด์ พอหลังจากสั่งก็ส่งของมาที่บ้านแบบปกติเลย ยอมรับว่ารู้เท่าไม่ถึงการณ์ อยากให้เป็นคดีตัวอย่าง ส่วนตัวไม่รู้ว่าอันตรายและผิดกฎหมาย เมื่อเห็นข่าวออกก็เลยไปยืนยันความบริสุทธิ์ใจที่สถานีตำรวจ เพราะเราสั่งซื้อจริง ทางด้านคุณแม่เล่าว่าเรื่องนี้กระทบกับงานของไอซ์ ไอซ์ร้องไห้ตลอด มีคนเอารูปไอซ์กับผู้จัดการมาโพสต์ และเขียนว่าเกิดจากเหตุการณ์นี้หรือไม่ ยิ่งทำให้สะเทือนใจ ส่วนตัวไอซ์เองพอได้เห็นก็พูดไม่ออก รู้สึกแย่ที่เพจนี้มาเขียนและบอกว่าตายในช่วงเวลาเดียวกันสื่อไปในทางที่ว่าเราวางยาผู้จัดการ ซึ่งเขาเป็นคนที่รักไอซ์มาก ไอซ์เลยสะเทือนใจมาก